So much to tell you.
เทลเฮียเลย ครับผมก็อ้าว
I could kill you in an instant.
เออโอเออเออกูกูไม่ถือคือ เอาไงดีวะเออ โอเคครับก็สักหน่อย อ้าว PewDiePie ว่ะ โอเคเล่นก็ได้วะ How's it going, bros? My name is PewDiePie. Welcome to some more Happy Wheels. ไม่ใช่ละไอ้เหี้ยกู Aomdi ไอ้สัตว์ <coughs> อ้าว Get Night and Kill ซึ่งกู จะ เอออ๋อ งงว่ะ เออยังไงวะ ไม่เอาดีกว่า อ่า เอาเรตติ้ง โอเค new เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ impossible ไอ้ฮาปูนอีกแล้วเหรอ เอ้ย เฮ้ย กับ อ่า อ่า อ่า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  อ่า อ่า อ่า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 ไอ้เหี้ยไม่หลุดเอออ่า เออ อ่า อืม อืม เย้ เฮ้ยมันจะผ่าน Epic Don't Move เดี๋ยว เอา Zombie Defense ดีกว่า มา เออแล้วกดไง up and down นี่ space first โอเค เออเอ้ย ว้าว โห เออจะ เย็ด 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 เย็ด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  ไอ้แกไอ้ มามามา อ้าว ไม่ทำเหี้ยเลย เออแล้วผีมันจะจะเออ กำน้อยสามสองเด้งไหมโทษโทษ จะจะ อ้าวอ้าวอ้าวไอ้แก โอ้โหไอ้เหี้ยเป็นจุนเลยว่ะ เออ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  เออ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  เวียงเวียง เออ ไอ้ แม่ง คือมันจะไม่มีที่สิ้นสุดใช่ไหมเนี่ย โอ้โห มือถือผมแม่งสั่นแรงกว่าวาไวเบเตอร์อีกครับ ดังกืดกืดเลย โอ้ยปั่นซะหัวแตก เฮ้ยสรุปมันมาเรื่อยๆใช่ป่าวะเนี่ย จะได้ เป็นด่าน เออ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  เออ เอ้ย โอเคเอาด่านอื่นเถอะ เอ็ม บี เอ ชูจะเอา โอเคครับจะปะ เย่ ไม่เอาเดทไม่เอาเดท โอ้ยวินเนอร์ดิ พ่อมึง เออจะ อ้าวเอาใหม่ หยิบมา หยิบบอลขึ้นมาหยิบบอลขึ้นมา หยิบบอลขึ้นมา หยิบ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 บอลขึ้นมาอ่ะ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 หยิบสิเออ ว้าตายชีวิต นอกจากเล่นเกม เอฟ พี เอส ไม่เก่งและจะมีเล่นเกมแฟตเหี้ยๆอย่างนี้ไม่เก่งอีกเหรอ พระเจ้า โอ้โห เอาได้นึกเถอะโอ้โห เอาพิธีพายแล้วกัน How's it going bros? My name is PewDiePie. มา จะจะจะ กูยังไม่ได้ทำเหี้ยเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเชียร์ตูดเชียร์ตูด แบงหลังแบงหลัง ไปไงวะ เฮ้ย ไปดิ ไปดิ เอากำบายเย้ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ โอ้ย เอาใหม่ อย่ายิงกูอย่ายิงกูอย่ายิงกู แงก ต้องรอต้องเอาตูดเอาเอาโกงโกงตูดโกงตูดล่อ พระเจ้า เฮ้ยอย่า อย่า อย่าทำกูอย่าทำคอยอย่าทำคอยเออเออ เออ โอ้โหไอ้สัตว์ตายไหม เลิกเปลี่ยนด่าน อุ้ยเลื่อนผิดโอเค อ่า My jet four โอเค guys เอ็มละ เจ บี ครับ ระดับ เจ บี เบอร์ แบด เสียเออ เหี้ยเกือบรอด ไป เย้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  แหม่ อีกสักด่าน Epic Pumpkin Run Black Flip Yeah บายบายลูก หลุดเลยเออเฮ้ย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 โอ้โอ้ Get ready for the YOLO ฮะ เออ โอ้ยไม่รอด เฮ้ยเออ Black Flip สองสามพอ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  เออเออเออ Get ready for the YOLO wow Racist yeah ผ่านโอเคครับพอพอแล้วพอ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 